วิธีเขียน Sale Content ครับ ใน TikTok สามารถทำ Sale Content ได้นะครับ แต่จะอยู่ในรูปแบบคลิปสั้นนะครับ เรามาลองดูวิธีการทำ Sale Content กันครับ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อหนึ่งครับ เริ่มต้นให้บอกไปเลยว่า สินค้าหรือบริการสามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง หรือลูกค้ากำลังเจอปัญหานี้หรือไม่นะครับ ข้อสอง ขยี้ปัญหานั้นจนลูกค้ามองว่ามันคือปัญหาใหญ่ทำให้ลูกค้าเกิดความคล้อยตาม และมีส่วนร่วมกับเรานะครับ ข้อสามครับ ช่วยลูกค้าหาทางออกของปัญหาครับ ขั้นตอนนี้คุณต้องนำเสนอสินค้าของคุณ เน้นไปที่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ด้วยความเสี่ยงต่ำครับ